สวัสดีค่ะกลับมาแล้วค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมตั้งแต่แบบเหมือนโควิดใช่ไหมโควิดทำคลิปไว้ น่าจะ2หรือ3คลิปเสร็จปุ๊บก็ปิ้วไปแล้วก็ไม่ได้ทำต่อใช่ไหมต้องขอโทษจริงๆอ่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ใช่ตอนนี้ตอนนั้นก็คือพอมันโควิดก็มีเวลาว่างคิดว่าจะมีเวลาตัดต่อคลิปต่อไปเรื่อยๆปรากฏว่าพอมันออกไปทำงานได้อะไรได้โอ้โหทั้งภาระทั้งหน้าที่ทั้งผูกพันพันธสัญญาอะไรต่างๆมาทำให้แบบไม่มีเวลามาตัดต่อคลิปนะคะแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีใช่ไหมก็จะมี vlog อะไรน่าสนใจอะไรหลายๆอย่างดูแล้วน่าจะมีคอนเทนต์ที่จะทำได้แล้วก็ในช่วงปีหน้าเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะเคลียร์เวลาจากงานหลักแล้วก็มาทำ YouTube ได้ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาทำ vlog อีกรอบนึงรอบนี้จริงจังนะทุกคนจริงจังมากๆจริงจังค่ะที่ว่าไปซื้อ คอร์สออนไลน์และการคอร์สออนไลน์ที่จะแบบเอาไว้ตัดต่อวิดีโอเพราะว่าเดี๋ยวสมัยเนี้ยมันไม่สามารถที่จะนั่งอยู่แล้วก็แบบ อัดคลิปไปเรื่อยๆได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยไปจริงจังและลงคอร์สถ้าเกิดทุกคนเห็นคลิปนี้ แปลว่าดิฉันเรียนตัดต่อสำเร็จนะคะถ้าไม่ได้เห็นก็แปลว่าไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปพยายามใหม่แต่ว่าเอาเป็นว่าก็คือกลับมาแล้วก็คือ vlog นี้ก็คือมาแจ้งทุกคนว่า comeback แล้วค่ะอะไรอย่างนี้ มีของมาส่งแป๊บนึงนะ พูดถึงคอนเทนต์คอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหาไปสั่งไดมาค่ะอันละพัน คือจริงๆตอนแรกอะอยากได้ไดสันมากเพราะว่าแบบไปเดินที่ห้างใช่ไหมแล้วก็เห็นเขาแบบทดลองฟุบฟับฟุบฟับรุ่นที่เจนเย่ เป็นพรีเซนเตอร์อะใช่ไหมเขาชื่อเจนเย่หรือเปล่านะ เออนั่นแหละน้องน้องสวยมากแล้วก็คือแบบชอบมากพอไปลองเสร็จปุ๊บแบบเป็นหือเป็นอือคืออยากได้แล้วก็แบบมีโปรโมชั่นก็คือซื้อไอ้ Airwrap รุ่นนั้นอะ เขาจะแถมเหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นให้ซึ่งแบบ มันดีมากมันแลกซื้ออะแต่ว่า มัน30,000กว่าไงไม่ไหว ช่วงนี้รายจ่ายเยอะด้วย ก็เลยไปสั่งในเน็ตมากล่องละพัน เห็นเขาบอกว่าวันนี้แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นแถมไอ้ตัวเนี้ยมันมีโปรโมชั่น12 12ทุกคนที่มันเป็นแบบเหมือนแบบนี้หยดเอสซง essence อะไรได้ของเขาอะแล้วก็เป็นประจุแบบ500ล้านตัวต่อการนี้ผมจะไม่ฟูไม่ อะไรอะ นี่ จะออกไปทำงานแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปทำงานด้วยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอนเทนต์จริงๆจังๆของเรานั้นจะเริ่มต้นในคลิปถัดไปคลิปนี้มาแจ้งเฉยๆว่าแบบ comeback แล้วอะไรอย่างเงี้ยลองดูว่าแบบช่วงนี้ชีวิตแบบเป็นยังไงบ้างแล้วก็คอนเทนต์ถัดไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อขนมเอาไปฝากลูกค้าก่อนนะคะ เอาเป็นครัวซองดาร์กช็อกโกแลต1ค่ะแล้วก็ครัวซองอัลมอนด์1พบลูกค้ารายแรกเสร็จแล้ว อันนี้ ข้าวที่เราซื้อไว้ที่ตลาดเช้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะกินข้าวก็จะมีเวลา enjoy นิดหน่อย แวะซื้อของก่อนกลับบ้านนะคะ หลักๆเลยคือมาดูนมนะ มีนมใหม่มายังไม่เคยลองอ่ะ 59 บาท ได้โปรตีน 39 กรัม อันนี้คิดว่าเดาว่าน่าจะเป็นนมจืดธรรมดาของยี่ห้อเขานะคะ 33 บาท เดี๋ยวเราจะเอาสองอันนี้ไป แล้วก็นมจืดที่เป็นนมโปรตีนปกติที่เรากินจะเป็นนมอันนี้ค่ะ เป็นหือเป็นอือมากนะอันเนี้ย แล้วก็เหมือนไม่ได้ลงท็อปทุกสาขานะคะ อีกเลยครึ่งหนึ่ง เหนื่อยมาก เหนื่อยจะบ้าวันนี้ คือแบบเหมือนช่วงสิ้นปีเรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบทุกอย่างปล่อยจอยปล่อยใจ เตรียมจะเป็นวันหยุดคริสต์มงคริสต์มาสปีมงปีใหม่ใช่ไหม ไม่ ฉันก็รู้สึกว่าชีวิตฉันก็วุ่นวายเหมือนเดิม แล้วก็เหนื่อยเหมือนเดิม เอาเป็นว่า vlog แรก comeback วันนี้นะคะ เราก็จะปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าดิฉันจะมาลงคอนเทนต์อะไรนั้น เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง เพราะว่าตอนนี้ก็ยังคิดไม่ออก อาจจะเป็นแบบวันหยุดพาไปช้อปปิ้งดีไหม หรือว่าแบบพาไปเที่ยวไหนสักที่นึงอะไรอย่างนี้ ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ตอนนี้เหนื่อยมากเลย ไม่รู้เหนื่อยขึ้นบันไดหรือเหนื่อยงาน เหนื่อยใจ เหนื่อยอะไรก่อน ไปแล้วค่ะ